ผัวตายเมียแอบขายที่มรดกกินเอง สุดท้ายโดนฟ้องคืน สวัสดีครับ พบกับผมทนายความเล่าเรื่อง วันนี้เรามีคดีอุทาหรณ์ที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของสามีภรรยาและกองมรดกครับ ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตลง ทิ้งทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสเอาไว้ และภรรยาที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดก
หลายคนเข้าใจว่าเมื่อเป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สามารถจะโอนที่ดิน จะขาย หรือจะเอาไปจำนองอย่างไรก็ได้ โดยไม่ต้องถามความเห็นของลูกๆ หรือทายาทคนอื่น แต่ความเข้าใจนี้ผิดถนัดครับ และอาจนำมาซึ่งการถูกฟ้องร้องจนต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมด เหมือนกับคดีในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1649/2567 คดีนี้ครับ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสามีเสียชีวิตลง ทิ้งที่ดินและบ้านหนึ่งหลังไว้ ซึ่งทรัพย์สินนี้ได้มาระหว่างสมรส จึงถือเป็นสินสมรสครับ ตามกฎหมายแล้วที่ดินแปลงนี้ครึ่งหนึ่งเป็นของภรรยา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นมรดกของสามี ที่จะต้องตกทอดไปยังลูกๆ และทายาททุกคน
ต่อมาศาลได้ตั้งภรรยาเป็นผู้จัดการมรดก แต่แทนที่เธอจะแบ่งปันที่ดินส่วนที่เป็นมรดกให้กับลูกๆของสามี เธอกลับใช้อำนาจผู้จัดการมรดก โอนขายที่ดินทั้งแปลงไปให้กับลูกของตัวเอง แล้วให้ลูกเอาที่ดินไปจำนองธนาคารเพื่อกู้เงินออกมาใช้จ่าย